ใหม่ที่รัตนเภสัชยานยนต์ New Yamaha PG1 Playful ได้ทุกวันของใหม่เพียบ เบรกหน้า ABS มั่นใจลดการล้อล็อก
เรือนไมล์ดิจิตอลชัดเจนทุกองศาการขับขี่
ดอกยางใหญ่ขึ้นสนุกได้ทุกเส้นทาง New Yamaha PG1 มันทุก day เท่ทุกทาง
สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร 056 701 777 หรือที่ศูนย์ยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์ใกล้บ้าน
บรรยากาศที่จังหวัดลำพูนคึกคักเป็นพิเศษ ผู้คนหลั่งไหลมาร่วมงาน เทศกาลโคมแสนดวงเมืองลำพูน ประจำปี 2568 บริเวณวัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหาร แสงโคมสีทองนับหมื่นดวง ส่องประกายงดงามทั่วทั้งเมือง เมื่อค่ำวันที่ 24 ตุลาคม นายวิวัฒน์ อินทร์ไทยวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานเปิดงานอย่างเป็นทางการ ท่ามกลางประชาชนและนักท่องเที่ยวจำนวนมาก พร้อมขบวนแห่โคมอัตลักษณ์ล้านนาจากทุกอำเภอ เคลื่อนจากแยกประตูลี้ ผ่านถนนอินทยงยศ สู่หน้าวัดพระธาตุหริภุญชัย สะท้อนเสน่ห์วัฒนธรรมของชาวลำพูนอย่างงดงาม ปีนี้งานจัดยิ่งใหญ่กว่าทุกปี ต่อเนื่องยาวนานตั้งแต่เดือนกันยายน ถึงเดือนมกราคมปีหน้า มีกิจกรรมทั้งลำพูน Art and Music Festival ประเพณียี่เป็ง ตลาดวัฒนธรรมถนนรถแก้ว รวมถึงงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อีกหลายกิจกรรม จังหวัดลำพูนตั้งเป้ายกระดับเทศกาลโคมแสนดวงสู่เวทีระดับนานาชาติ เชื่อมโยงกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบน 1 เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม และกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างยั่งยืน